นักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคนเสียชีวิตจากเหตุระเบิดที่แยกราชประสงค์ในจำนวนนี้นะครับมีครอบครัวชาวมาเลเซียและชาวฮ่องกงที่สื่อต่างประเทศเสนอเรื่องราวของผู้เคราะห์ร้ายเหล่านี้ครับติดตามได้จากรายงานของคุณณชการแววคล้ายหงส์ครับ
เว็บไซต์เดอะสตาร์ของมาเลเซียโพสต์คลิปวิดีโอเปิดเผยเรื่องราวน่าเศร้าของครอบครัวชาวมาเลเซียจากบัตเตอร์เวิร์ธที่เดินทางโดยรถไฟมาท่องเที่ยวประเทศไทย เจ็ด คน แต่ต้องจบชีวิตถึง ห้า คน
Businessman Tan Rui Hoon, who suffered injuries due to the blast, says he rushed to search for his wife and mother-in-law and realized that it was actually explosion.
เดอะสตาร์ทีวี สัมภาษณ์นายตันรุยฮุน นักท่องเที่ยว ชาวมาเลเซีย หนึ่งในผู้รอด ชีวิตจากเหตุระเบิดที่สี่แยกราชประสงค์ เขาบอกว่าเดินทางมา สาม วัน ตั้งใจมาไหว้ ศาลพระพรหมโดยไหว้ขอพรพระ
Teo Kai Ling escaped unhurt while his mother-in-law received six stitches to her forehead.
ในวันแรก แล้ว และกลับมาอีก ครั้งในวันเกิด
They had arrived in Bangkok on Saturday and supposed to return home on
เหตุ
Untuk uh, kita datang tiga hari. First day saya pergi, so second day pergi lagi. Mau bagi tahu uh, kita mau balik lah. Ah, ya ya ya.
คนในครอบครัวของตันรุยฮุนเสียชีวิตและพบศพแล้ว สี่ คน ไม่พบศพหนึ่งคนคือลิมซูยี ส่วนตัวเขาได้รับบาดเจ็บที่สำคัญครอบครัวไม่ได้ซื้อประกันสำหรับการท่องเที่ยว จึงต้องการให้ทางการไทยช่วยเหลือเรื่องการส่งศพญาติกลับไปที่ประเทศมาเลเซีย ส่วนเว็บไซต์ South China Morning Post เปิดเผยเรื่องราวของวิเวียนชางหวินหยางชาวฮ่องกง นักศึกษากฎหมายจากอังกฤษ ผู้เสียชีวิตอีกคนว่าเธอเป็นคนขยัน ร้องเพลงเก่ง ใจดี รักการท่องเที่ยวและเป็นนักชิม โดยเธอเขียนบล็อกเกี่ยวกับอาหารและภัตตาคารรสเลิศ โพสต์ในอินสตาแกรมในชื่อว่า Kitty Love Food มีผู้ติดตามกว่าหมื่นคน อาหารภาพสุดท้ายที่โพสต์คือปูสด นอกจากนี้เธอยังเป็นแฟนคลับของโจอี้หยง นักร้องจากจีน ทุกครั้งที่เจอกันก็มักจะถ่ายภาพคู่กัน และเมื่อโจอี้หยงรู้ว่าวิเวียนเสียชีวิต ก็โพสต์ภาพและข้อความว่าความน่ารักและรอยยิ้มของเธอจะอยู่ในความทรงจำและขอให้เธอไปสู่สุคติ นี่ก็เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งของเหยื่อระเบิด ที่สื่อต่างประเทศหยิบยกขึ้นมานำเสนอ สะท้อนความทรงจำดีๆ ของครอบครัวและคนที่รัก นิชการแววคล้ายหงส์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน